อย่างอื่น ไปหาถ่ายอย่างอื่นแทน แล้วเราก็จะไม่ต้องอัปโหลดคลิป ปะ โอเค โมบาย เดี๋ยวขอทักทายคนที่มาทีหลัง เพราะว่าคลิปไลฟ์สดของเรามันเป็นคลิปยาว มันไม่มีใครจะมาดูยาวมาจนถึงไอตอนท้ายหรอก เพราะฉะนั้น ไอตอนท้ายๆก็เลยขอเปลี่ยน เดี๋ยวจะมาตัดเป็น ห้านาทีสุดท้ายจะขอมาตัดเป็นคลิป เป็นคลิป เดี๋ยวนะ อันนี้ใครเอ่ย คุณสมปองลินเดอร์ สวัสดีค่ะ <coughs> มานั่งหาดูหาชมอะไรธรรมชาติตรงนี้ เสียงโม่เนี่ยเขาทำบ้าน เสียงกลองยาวโป้งโป้งโป้งรู้แล้วว่าเขาจะไปไหนกัน เขาจะเอาข้าวไปไปทำบุญ เพราะว่าทางภาคเหนือของสาวดอยเดือนสี่ข้าวจี่ข้าวหลามเนี่ยเขาจะมีฮอมเอาข้าวเปลือก เอาข้าวเปลือกไปทำบุญนะ เหมือนกับว่าทำบุญคืนพระแม่โพธิ์ศกนะเฮดจีคุณนิพาวัน คุณสมปองลินเดอร์ พ่อน้อยโมบาย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่านทุกคนทุกกำลังใจ เดี๋ยวขอคุยต่ออีกนิด ขอคุยต่ออีกนิดนึงก่อน คุยต่ออีกนิดนึง แล้วเดี๋ยวจะเริ่ม <coughs> จะเริ่มไอ้บรรยายคลิปใหม่แล้วนะ <laughs> เพราะว่าคนที่มาตรงหัวที่เขาไปแล้วเนี่ย เวลาไลฟ์สดอ่ะ มันไม่มีใครหรอกที่จะมาดูไลฟ์เราจนจบ เพราะว่ามันยาว ทีนี้เราก็ตัดเอาท้ายๆคลิปเนี่ย ตัดเอากลับไปเป็นคลิปห้านาที เดี๋ยวก็ได้อีก two in one ค่ะ two in one นี่ดูอุ้ยลิ้นมังกร <coughs> ลิ้นมังกร ก็ปะไปหาดูหาเลาะหาชม เดี๋ยวจะเรียนแบบใช่ใช่เดี๋ยวเรียนแบบนะพี่พร เดี๋ยวเดี๋ยวลองมาดูนะของพี่พรนี่ บรรยากาศดีมากเลย ในสวนผักอะ่ะ คุยไปคุยมาพอจะปิดท้าย พอจะปิดท้ายแล้วทีนี้ก็เปลี่ยนเลย เปลี่ยนเปลี่ยนแนวเปลี่ยนคลิป เมื่อก่อนสาวดอยก็เคยทำแต่ว่าตอนหลังมาขี้เกียจมันหรือว่าลืมอะไรสักอย่างก็เลย เออ ไม่ได้ไปอันนี้ อ่ะทีนี้คุยกันคุยกันเองแล้วนะ เพราะว่าเดี๋ยวสาวดอยจะเริ่มแล้วนะคะ คุยกันไปไม่ต้องไม่ต้องสาวดอยจะไม่อ่านชื่อใครแล้วนะ <laughs> อ่ะสวัสดีค่ะ ขอต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องสาวดอยสตอรี่อีกหนึ่งคลิปนะคะ วันนี้เรามาชมลำห้วยกันเด้อแล้วเราก็มานั่งชมพระอาทิตย์ขึ้นตอนเช้าเช้าสายสายสบายหูสบายตาเนาะวันนี้ปะมาเลาะดูริมห้วย ก็ล่องไปล่องมา ตอนนี้น้ำก็แห้งแล้วเนาะใครจะไปไหนทำอะไร ก็ขอให้มีความสุข นี่วันนี้พามาชมมะขามปู่อีกรอบหนึ่ง อ่ะใกล้วันหวยออกหรือยังเนี่ยวันนี้วันที่ยังยังเนาะยังไม่ออกง่ายๆ อ่ะก็ดูกันไป เห็นไหมคะตอนนี้น้ำแห้งแล้วเด้อน้ำแห้งแล้ว รู้สึกว่าจะพามาหลายรอบแล้ว พอน้ำมันแห้งมันก็จะมีต้นหญ้า <coughs> ขึ้นเต็มเลย อันนี้ต้นอะไรมีใครรู้จักมั่ง แถวบ้านสาวดอยก็เรียกต้นละหุงนะละหุงละหุงลายลาย นะได้ยินเสียงกลองยาวกองคาราวานกลองยาวเขาจะไปเขาจะไปทำบุญข้าวเปลือกกัน เราก็อนุโมทนาสาธุกับเขาไปด้วยเนาะ นะ อุ้ยฟังเสียงกลองยาวเนาะ เดี๋ยวเราเราเดินไปถ่ายกลองยาวสักคลิปหนึ่งก็โอเคอยู่เนาะ เดี๋ยวรอสักแป๊บหนึ่ง ตอนนี้ขออะไรแถวนี้ดูก่อน เอ้ยเห็นไหมเห็นไหม สบายหูสบายตาแต่ว่าลงมาลงมาอยู่ในลำห้วยเหมือนจะเย็นแต่ไม่เย็นนะอุ่น แล้วน้ำในลำห้วยเนี่ยมันก็อุ่น นี่ น้ำอุ่นนะน้ำไม่เย็น นี่น้ำอุ่นจริงๆด้วย แล้วตอนนี้เวลาจะเข้าหน้าแล้งตะคงตะไคร่อะไรก็เริ่มจะขึ้นละ มาแล้ว โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวจะลงไปดูกลองยาว กลองยาวนี่สงสัยต้องขอเป็นทริปหน้าก็แล้วกันนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้สาวดอยสตอรี่ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปค่ะขอบคุณมากๆค่ะ